สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แพรและน้องเบนนะคะ ก็มาอยู่กันที่ช่องสามอาคารมาลีนนท์แห่งนี้นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องเบน
วันนี้นะคะเราบุกกันมาถึงนี่นะคะ แน่นอนค่ะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ นั่นก็คือพี่กิ๊กค่ะ PR สาวคนเก่งช่องสามนั่นเอง
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับพี่กิ๊กกันได้เลยค่ะ ตามกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะแพรและน้องเบนก็อยู่กับพี่กิ๊กค่ะ ที่ช่องสามแห่งนี้แล้วนะคะเอ่อก่อนอื่นเลยนะคะเอ่อต้องขอให้พี่กิ๊กนะคะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับท่านผู้ชมก่อนค่ะว่าตอนนี้มีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะคะกับทางช่องสามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ชื่อวรวรรณ ตินสุรานนท์นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอ่อวัตถุประสงค์ค่ะในการทำประชาสัมพันธ์ละครโทรทัศน์ค่ะ พี่กิ๊กมีเอ่อวัตถุประสงค์อย่างไงในการที่จะทำการประชาสัมพันธ์ออกไปสู่ท่านผู้ชมบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ การทำงานประชาสัมพันธ์ของบาง บางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยนะคะ ก็คือการ เอ่อ ให้ข้อมูลข่าวสารให้กับสื่อมวลชน เพื่อให้สื่อมวลชนเนี่ยไปเผยแพร่ข่าวสารของเราเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบนะคะ
อืม
เอ่อการทำประชาสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งละครรายการต่างๆ ภาพยนตร์ฝรั่ง ภาพยนตร์จีน ภาพยนตร์เกาหลีนะคะ
ค่ะ
ในส่วนแล้วก็ข่าวของช่องสามเองด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้ชมได้รับทราบ
อืม
เอ่อ ในงานของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่กิ๊กอยากทราบถึงวิธีการทำประชาสัมพันธ์ของโทรทัศน์ทั่วไปอะค่ะมีหลักการหรือวิธีการยังไงบ้างคะ
เอ่อ การประชาสัมพันธ์รายการโทรทัศน์เนี่ย ในส่วนของช่องสามเองเนี่ย ก็มีการประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นสื่อ สื่อเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเป็นสื่อหลักที่จะทำงานตรงนั้น แต่ว่าเราก็ต้องพึ่งพาสื่ออื่นๆที่จะช่วยในเรื่องของการกระจายข่าวสารของเราอะนะคะ
ช่วยกระจายข่าวสาร
ในส่วนของการทำงานของโทรทัศน์เราก็จะต้อง เอ่อ เหมือน เหมือนนักข่าวคนนึงต้องหาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลที่จะ เราจะหาข้อมูลอย่างไรที่จะให้ เอ่อ เอ่อ เราได้ข่าวนั้นมาเหมือนเป็นนักข่าวในองค์กรนั่นแหละ หาข้อมูลเพราะว่าข่าวทุกข่าวมันไม่ได้เดินมาหาเราเอง เราต้องวิ่งไปหาเขาหรือเราต้องดูจาก เอ่อ โทรทัศน์แล้วบอก เอ้ย ตรงนี้น่าสนใจ เราก็ต้องไปเจาะตรงนั้นมา หรือว่าเราก็มานั่งคิดคอนเซปต์ของการที่จะไปเผยแพร่ในคอลัมน์ของนิตยสารต่างๆด้วย
อื
ค่ะ
ม
ค่ะมาพูดถึงเรื่องละครของเออละครโทรทัศน์นะคะมีกี่ประเภทคะแล้วแบ่งมีเกณฑ์ในการแบ่งยังไงคะสำหรับกลุ่มคนดู
จริงๆละครโทรทัศน์เนี่ยมันก็แบ่งกันมา ตามแพทเทิร์นที่กำหนดอยู่แล้วนะคะละครชีวิต
ค่ะ
ละครน้ำเน่า ละคร
อืม
ไซไฟหรือผีตลกมันก็เป็นมันมันเป็น pattern ที่ที่แบ่งกันอยู่แล้วซึ่งละครของช่องสามนี่ก็มีอยู่ทุกทุก
อืมก็จะแบ่งกันแล้วแต่ช่วงเวลาใช่ไหมคะ
ทุกประเภท แล้วแต่ช่วงเวลาที่จะเหมาะกับเอ่อช่วงใดอะค่ะ
ค่ะแล้วเทคนิคในการประชาสัมพันธ์นะคะละครโทรทัศน์กับรายการโทรทัศน์ทั่วไปเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะ
อืม ละครโทรทัศน์เนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นความละเอียด
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เป็นที่จดจำของผู้ชมอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นของละครโทรทัศน์ที่ผู้บริหารเน้นมาให้ก็คือ เวลาที่อยู่ในกองถ่ายหรือว่าเราไปถ่ายทำละคร เอ่อเป็นในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ออกมาเนี่ยเราจะไม่เผยแพร่ฉากที่รุนแรงฉากบนเตียงฉากที่ล่อแหลมเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือคือความรับผิดชอบขององค์กรที่จะออกไปข้างนอกแต่ส่วนว่ามันจะมีมันจะเอ่อเล่านิดนึงในเรื่องของการทำงานละครคือเราจะมีเราจะแต่ละบริษัทที่ทำละครเนี่ยเขาจะมี PR ประจำกองถ่ายของเขา
ค่ะ
ซึ่ง PR ประจำกองถ่ายเขาก็จะส่ง character ละครหรือเบื้องหลังของละครฉากโน้นฉากนี้เพราะว่าเขาฝังตัวอยู่ในกองแต่ว่าเราเป็น PR องค์กรเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝังตัวขนาดนั้นแต่เราจะหาข่าวอีกมุมมองนึงซึ่งเป็น ภาพที่ดีขององค์กรหรือเป็นการชูนักแสดงขององค์กรนั้นในในบทบาทที่เขาที่เขาแสดงอยู่ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่แบบ เอ่อ PR กองไม่ได้จับมาแต่เราสามารถหยิบยกไอ้ตัวนั้น
ก็จะเป็นประเด็นที่แบบว่าไม่ได้ล่อแหลมขนาดนั้น
อ่าไม่ล่อแหลมเราเราจะมีกฎเลยแล้วเราก็จะเรียก PR ประจำกองมานั่งประชุมกับเราด้วยว่า เอ่อนโยบายของบริษัทคือจะไม่แล้วภาพเองที่ปรากฏอยู่ในเอ่อจอเดี๋ยวนี้ก็จะจะจะซอฟที่จะไม่เห็นเดี๋ยวนี้จะไม่เห็นภาพอะไรเลยเห็นไหมคะจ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 ะไม่มีล่อแหลมเพราะเราต้องการให้เอ่อ
จะไม่มีล้อแหลม
เอ่อโทรทัศน์เนี่ยแบบให้ทุกคนดูได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยจริงๆแล้วช่วงเวลาหลังข่าวคือเด็กต้องนอนแล้ว
ค่ะ
แต่เด็กบางคนอาจจะไม่ได้นอนเขาอาจจะดูเพราะฉะนั้นเราก็จะจะทำตรงนั้นเหมือนกันเพื่อที่จะให้เอ่อสิ่งที่เด็กๆเนี่ยได้เข้าไปดูเนี่ยแล้วเป็นประโยชน์กับเด็กมากกว่า
เขาอาจจะยังไม่นอน
หรือว่าเป็นคติที่สอนใจมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อตอนนี้นะคะอยากทราบว่าเหมือนกับปัจจุบันเนี้ยค่ะเอ่ออิทธิพลเอ่อในการ เหมือนกับการประชาสัมพันธ์หรือว่าทีวีละครบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะมีอิทธิพลมากกับคนกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยเลยอยากทราบว่าพี่กิ๊กมีเทคนิคการประชาสัมพันธ์ละครยังไงบ้างคะ
อ่าเทคนิคของเราก็ไม่มีอะไรมากเราก็มองในสื่อที่ครบด้านซึ่งทุกคนเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วอย่างสื่อที่จับต้องได้เราก็เห็นอยู่แล้วเรามีหนังสือพิมพ์นิตยสาร
อืม
ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาแบ่งประเภทก่อนอันนี้กลุ่มหนังสือพิมพ์มีคอลัมน์อะไรกลุ่มนิตยสารมีคอลัมน์อะไรและกลุ่มนิตยสารวัยรุ่นมีคอลัมน์อะไรแล้วเราสามารถที่จะเอาเอาคอนเทนต์หรือว่าเอาบุคลากรของเราก็คือตัวนักแสดงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปปรากฏอยู่ในนั้นอะไรได้บ้าง
อืม
อายกตัวอย่างเช่นในนิตยสารขวัญเรือนถ้าเราทราบละครที่จะออกอากาศเนี่ยเรามีน้องๆที่เป็นวัยรุ่นอยู่ชอบดูหนังชอบเออหนังสือเราเห็นคอลัมน์ในขวัญเรือนว่าหนังสือประทับใจห้าเล่มเขาจะมีเขาจะมีคอลัมน์นี้อยู่เพราะนั้นเราก็เด็กเรา
ค่ะ อืม
ชอบอ่านหนังสือนี่ห้าเล่ม หนังสือห้าเล่มประทับใจเอาละน้องก็สัมภาษณ์คอลัมน์นี้
อ๋อ
อ่าหรือไม่ก็มองแล้วดูเอ๊ะคอลัมน์นี้เหมาะกับน้องคนนี้หรือเราอยากจะโปรโมทน้องใหม่คนนี้เราก็ต้อง มุมมองคือมันต้องกว้างไกลไปหมดมันจะบอกมันบอกไม่ได้ว่า วันหนึ่งนั่งแต่เขียนข่าวแล้วอาส่งเมลไปลงไม่ลงไม่รู้
ค่ะ
ก็คือแล้วแต่บุคคลใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องมาหาหาด้วยหรือไม่คอลัมน์เอ่อกรุงเทพธุรกิจเขาจะมีคอลัมน์อาหารวันเสาร์จะมีทำอาหารเราก็เคยเอาเอ่อละม่อมที่เล่นทองเนื้อเก้า
อืม
ค่ะ
ไปทำหมี่กรอบชาววังที่โรงแรม
อ๋อ
แล้วก็มาลงคอลัมน์นั้นเหมือนกันมันก็มันก็จะมีมีเหมือนกันคือเราต้องมีมุมมองในการหาไม่ใช่รอว่าส่งข่าวไปส่งข่าวไปอย่างเดียว
อืมก็คือจะไม่ไม่มีเทคนิคตายตัวก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนเหมาะกับบุคลิกแต่ละคนใช่ไหมคะ
เราก็จะดู ใช่เราต้องดูด้วยเราต้องต้องเหมาะเหมาะด้วยเหมาะบุคลิกด้วยและเหมาะกับ กับละครเรื่องนั้นหรือไม่ก็เป็นการจัดกิจกรรมละครเลย
อื
แล้วมันจะมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์กับกิจกรรมผู้ชมเห็นไหม
ม ค่ะใช่
อย่างอย่างเอากิจกรรมผู้ชมที่นุ่งโจงห่มไทยเอาง่ายๆ
อือฮึ
อันนั้นคือฝ่ายการตลาดเขามีผู้ชมทางบ้านเป็นเป็นลูกค้า
อ
กิจกรรมืเราคือนักข่าวคือลูกค้าเรา
ม อ๋อ
เราทำไงให้นักข่าวพอใจเราเพราะนั้นเราก็อาจจะจัดกิจกรรมกับสื่อเช่นแบบ ที่เราทำมาก็ก็มีหลาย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 ละครหลายเรื่องเหมือนกันค่ะอย่างคราวที่ผ่านมามีรักสุดฤทธิ์ที่เราไปทำกิจกรรมปันรักปันสุขให้น้องลองลองไป
อืม
search ดูก็ได้ค่ะของโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็จะเอาดาราแค่สองคนเองไม่ต้องดาราดังด้วยไปทำขนมให้น้องเด็กเออเป็นไตวายระยะสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ อื
ก็จะมีออกมีฐานออกกำลังมีอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะได้จัดได้เต็มที่แล้วก็ก็เขาก็คุยกันแล้วแล้วนักข่าวก็จะมาสัมภาษณ์ว่าเออพี่ๆสนุกไหมหรืออะไรเป็นการถาม
ม
feedback แล้วเขาก็ถามละครด้วยว่าเอ้ยตอนเนี้ยตัวร้ายเธอเจม บี โอ วาย เงี้ยเธอโหร้ายตี เอ เอฟ เอ้ยเธอกลับมาเป็นคนดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะได้รับ
อืม
feedback ของละครในช่วงที่ละครออกอากาศไปแล้วด้วยเพราะเขาก็จะเห็นแล้วเขาก็จะมาสัมภาษณ์อาจจะมีเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยอะไรก็ ต้องปล่อยมันเป็นมันเป็นประเพณีของการทำข่าวเดี๋ยวนี้ไปแล้ว
ค่ะแล้วอ่าอย่างเช่นแบบอ่าอย่างปัจจุบันเนี้ยนะคะเราจะเคยเห็นอ่าที่ทีวีสีช่องสามเนี่ยเขาจะไปเหมือนกับไปทัวร์ตามจังหวัดต่างๆแล้วก็ไปเปิดคอนเสิร์ตอันนี้เรียกว่าเป็น
อ๋ออันนั้นเป็นเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรกับ Channel T Power Team ซึ่งรับผิดชอบโดยบริษัทเซิร์ช
อ๋อ
บริษัท Search Entertainment จะเป็นผู้รับผิดชอบ
อื
ในการทำคอนเสิร์ตนี้
ม
แต่ในร่มของมันทั้งหมดก็คือของของช่องสามนี่แหละ แต่ว่าบริษัทเซิร์ชเป็นบริษัทที่เข้าไป
อืม ก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
ไปรับทำซึ่งเขาก็จะใช้คอนเซปต์เดียวกับเราเหมือนกัน คือ เอาละครที่กำลังออกอากาศกำลังมีผลงาน น้องๆก็ได้ไปพบปะกับหัวเมืองเอ่อจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้เราก็จะได้
อืม ค่ะ
feedback ด้วยว่าคนนั้นเขารู้จักดาราเราไหม
อื
เหรอดูดาราเราอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
ม ค่ะ
ก็จะเข้าถึงผู้ชมทางต่างจังหวัดมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะมากขึ้น
ค่ะ
กิ๊กแล้วถ้าเกิดเอ่อการ PR แล้วเอ่อการประชาสัมพันธ์นะคะละครโทรทัศน์เนี่ยในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยเรียกว่าได้รับการยอมรับมากน้อยขนาดไหนคะ
หมายถึง
เกี่ยวกับ feedback ที่เราได้รับมา
หมายถึงละครโทรทัศน์ใช่ไหมคะก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เอ่อหมายหมายถึงผู้ชมที่ที่ชมรายการชมละครอยู่
ใช่ค่ะหลังจากที่เราทำการประชาสัมพันธ์ไปแล้วอะค่ะได้รับ
ก็
feedback ขนาดไหนคะ
ถ้าถ้ามองจากเรตติ้งก็นับว่าช่องสามก็ยังอยู่ใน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 เรตติ้งที่ ที่ดีแต่ว่าถ้าเทียบกับช่องเจ็ดในในลักษณะของเขาที่เขาไปเทียบเรตติ้งของบริษัทเอซีเนียลสันนะเราอาจจะเรตติ้งไม่ได้เท่าเขาแต่ว่า
อืม
เรามองจากกระแสผู้ชมมากกว่าอย่างเช่น
ใช่
อย่างเช่นละครเรื่องสามีตีตรา
ค่ะ
อาจจะเรตติ้งสู้ละครในเวลาเดียวกันของช่องเจ็ดไม่ได้แต่กระแสแล้วเราดังเราเราเชื่อกระแส
ใช่กระแสแรงมากค่ะเรื่องนี้
ความนิยมของของของเรามากกว่าค่ะบอกว่าเพราะช่องสามไม่ได้ซื้อเรตติ้งมานานแล้ว
อื
เราใช้
ม
เอ่อตรงนี้มากกว่าค่ะว่าคนชื่นชอบเราแค่ไหนหรือว่าการทำเอ่อ การทำกิจกรรมละครทำให้ได้แค่ไหน เอ่อฝ่ายการตลาดจะไปทำกิจกรรมกับผู้ชมตรงไหนมันก็จะมีแล้วก็ PR จะทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อนักข่าวเพราะเดี๋ยวนี้นักข่าวก็ชอบเล่น ไอ จี เล่น Facebook แต่ก่อนนี้ให้นักข่าวมาเล่นด้วยให้มาถ่ายรูปไม่เอาเดี๋ยวนี้นักข่าวถ่ายรูปกับดาราตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมุมมองของการทำงานมันเปลี่ยนไปนะคะเราก็จะหากิจกรรมไป ไปกับนักข่าวตลอดทีเราก็ไปทัวร์ไหว้พระกันมั่งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมี
อ๋อเหมือนกับว่าให้เอ่อนักข่าวหรือว่าสื่อเนี่ยผูกพันแล้วก็ใกล้ชิดมีกิจกรรม
ใช่เขาก็สนุกกับเราด้วยมีมีกิจกรรมมากขึ้นด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเรามีช่วงระยะเวลาไม่ใช่ถ้าเป็นกิจกรรมของของเอ่อผู้ชมทางบ้านเนี่ยเราก็อาจจะเชิญนักข่าวไม่ไม่ไม่สะดวกเนื่องจากว่า
ร่วมกันมากขึ้น อืม
เอ่อเขาจะต้องอยู่กับผู้ชมทั้งทั้งวันอย่างเช่นเหมือนเหมือนตอนจิบน้ำชาจุฑาเทพ
อืม ค่ะ
เออมัน น้องเอ่อเวลาบ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยเขาต้องอยู่กับผู้ชมต้องถ่ายรูปต้องอะไรเงี้ยเราก็เชิญนักข่าวนอกไม่ได้ก็จะเชิญแต่นักข่าวในของเราเอง
ค่ะแล้วในความคิดของพี่กิ๊กอะค่ะคิดว่าการประชาสัมพันธ์ละครทีวีอะค่ะหรือว่าละครโทรทัศน์เนี่ยมีประโยชน์ยังไงกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างคะหรือว่า อ่าสื่อมวลชนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ถ้าในกลุ่มผู้ชมก็ทำให้ผู้ชมได้รับรู้ละครของเรามากยิ่งขึ้นในมุมมองซึ่ง
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องย่อที่ส่งไปแล้วเขาก็จะรู้หรือว่าจากโปรโมทแต่ในส่วนของของเราแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้อะไรที่มันมากกว่าคืออยากจะทำเป็น เอ่อสิ่งที่จะบอกนักข่าวได้ว่าเอ่อละครเรื่องนี้เนี่ยโทนเรื่องเป็นยังไงเขาใช้อะไรแบบว่าเอ่อหลักของมันแล้วจะเป็นสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นที่เราทำเต็มๆเลยคือเรื่องทองเนื้อเก้า
อืม
เอ่อเป็นละครที่ไม่มี PR กองถ่าย
อ๋อเหรอคะ
ใช้ พีอาร์ ช่องทำ
อื
เพราะฉะนั้นก็ระดมนิดนึงแล้วก็วางแผนกันตั้งแต่แรกของทองเนื้อเก้าเลยว่าเราจะทำอะไร
ม ค่ะ
ก็มองมองในเรื่องของการทำงานก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างเอ่อ ตัวละครใหม่ๆขึ้นมาเช่นป๋ออย่างเงี้ยเขารู้จักแล้วป๋อนุ่นนุ่นก็แรงอยู่แล้วแต่เราแต่สิ่งหนึ่งที่เราระมัดระวังคือภาพของนุ่นที่ไม่ได้สื่อออกไปในด้านของการเป็นลำยองที่น่าเกลียด
ค่ะ
อื
เราจะไม่มีภาพที่เขานอนเละเทะตายอะไรอย่างนั้น
ม
ค่ะ
แต่ว่าในสปอตอาจจะเห็นก็จะเห็นในมุมกว้าง
อื
ซึ่งจะไม่ได้ถ่ายแล้วเวลาที่จะตายเห็นว่าฉากตาย
ม ค่ะ
จะไม่เห็นภาพนั้นในหนังสือพิมพ์เพราะว่าเราจะไม่ใช้เอ่อหนังสือพิมพ์มันจะอยู่กับคนนานกว่าโทรทัศน์ดูแป๊บเดียวมันก็หมดแต่หนังสือพิมพ์มันนาน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีภาพตรงนั้นแต่เราจะเล่าถึงว่าเราจะมีฉากนี้ขึ้นมาแล้วนุ่นก็อธิบายถึงฉากนี้ขึ้นมาว่ามันเป็นยังไงหรือฉากต้องกินเหล้าต้องทำท่าให้เหมือนแต่จะไม่มีขวดเหล้ามาอยู่ข้างๆตัวนุ่นการเลือกภาพเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องส่งให้นักข่าวเพราะเดี๋ยวนี้ภาพมันไวมากขนาดว่าเราไม่ส่งดาราเองนุ่นยังถือมีมี
อ๋อ อืม
คือแค่อัพอินสตาแกรมเข้าไปนี่ก็จะแบบว่า
อ่ะก็ลงในไออ่าเขาก็จะมี ไอจีของเขาแต่ถือว่าอันนั้นคือส่วนตัวเขา
เผยแพร่แล้ว
ค่ะ
แต่การที่จะออกจากช่องนั่นคือช่องแล้วนะ
อื
เอ่อ พีอาร์
ม
ช่องออกไปมันคือผ่านมือ PR ไปแล้วเขาการันตีไปแล้วครึ่งหนึ่งฉันต้องลงแน่ๆเพราะฉันเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นทองเนื้อเก้าจะเป็นเป็นอะไรที่เขาขอขอเบื้องหลังกันเยอะมากแต่เบื้องหลังที่เราให้ไม่ได้
ค่ะ อืม
มันมีฉากแต่ละฉากเป็นฉากที่ล่อแหลมอย่างเช่นกระโดดขวาโหลยาดองเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปให้
อ๋อ ค่ะ
ฉากนั้นได้เราเรามัดระวังมากในเรื่องของ PR ในเรื่องของทองเนื้อเก้าเราก็จะไปเล่นในมุมของเด็กสามเด็กวันเฉลิมจนน้องดังอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนไม่มา
ใช่น่ารักทั้งสามรุ่นเลย
ก็ได้อ่าอ่าสามรุ่นก็จะดังไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปหรือละม่อมเล่นคืนเดียวคนจำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปชูเขาเลยก็นัดมีนัดสัมภาษณ์ต่อว่าเขากำลังจะจบปริญญาโทแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะมีเขาก็จะรู้จักกันอีกมุมนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทำประชาสัมพันธ์ของเรื่องทองเนื้อเก้าเนี่ยค่ะมี feedback กลับมายังไงบ้างคะในรูปแบบไหน
โอ้ feedback เยอะมาก feedback ในด้านดีคือเรามองตั้งแต่แรกคือพอละครจะออกอากาศเนี่ยเราก็มองหนังสือไฮโซเลยเช่นโอเคแมกกาซีนซึ่งไม่ค่อยจะลงดาราไทยเลย
ค่ะใช่
ไม่ลงเลยถ้าไม่ใช่ไฮโซจริงเราประสานเอานุ่นไปลง
อื
แล้วนุ่นจะแต่งชุดสวยเลยอ่ะมันจะมีเห็นไหมในนั้นนุ่นจะสวยมากเลยจะเป็นชุดราตรีชุดอะไรของเขาจะชุดสวยมากก็ต้องดิวเยอะเหมือนกันว่าเขาติดแบรนด์นี้ไหมติดอะไรไหมมันผ่านอุปสรรคเยอะมากแล้วเขาก็สัมภาษณ์
ค่ะ เหมือน อืม
ในมุมของทองเนื้อเก้าแต่ไม่มีชุดนั้นเลย
อ๋อ
แล้วนุ่นก็จะเป็นไอดอลในเล่มนั้นไปเลยว่าคุณคือลำยองทองเนื้อเก้าแต่
ค่ะ
ในนั้น
เป็นไฮโซเป็นดูดีกว่า
ไม่ใช่ เป็นไฮโซที่ที่จะมาเล่า
เป็นมีภาพลักษณ์ที่สวยกว่า
เออเราต้องใช้ภาพนั้นเป็นหลัก
เหมือน เหมือนเป็นการล้างภาพล้างล้างภาพให้อ่ากับผู้ชมอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
เออไม่เป็นการแนะนำโดยที่โดยที่ไม่อยากให้เขาไปติดว่าเธอต้องเอาภาพ เออลำยองนั่งอะไรมานั่ง
ภาพตัวละครนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเป็นภาพสวยแต่จะเล่าแต่ในเรื่องละครแล้วเราก็จะมีคอนเซปต์ในนั้นว่าไม่ถามเรื่องส่วนตัวด้วยถามแต่เรื่องละครเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเล่าเป็นฉากของละครเขาเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่าเขาก็จะเล่าอันนั้นคือเราวางไว้แล้วว่านี่คือ อันแรกเลยที่เราจะออกแล้วเราก็ต้องมอง timing ของหนังสือด้วยหนังสือนี้มันจะออก
ค่ะ
กลางเดือนนี้ละครเราพอดีเพราะฉะนั้นเอามาเล่มนั้นคนอ่านโอเคเห็นนุ่นเลย
อืม
อ่า แล้วเราก็มองอย่างอื่นไปอีกก็จะจะมันก็จะเป็นเป็นแผนที่เราวางเอาไว้
ค่ะ
ว่าว่าตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่ามันดีตรงที่ว่า เอ่อการทำประชาสัมพันธ์มีที่เราที่เดียวเพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดทิศทางของข่าวได้
อืม
แต่ถ้าเป็น PR กองเราต้องดูเขาด้วยว่าอะไรเพราะฉะนั้นการทำงานก็
ก็จะต้องประสานกัน
จะต้องซับซ้อนด้วยว่าเราเวลาคำถามที่เราจะดึงน้องคนนั้นออกมาสัมภาษณ์เนี่ย มันต้องลึกกว่าลึกกว่าความเป็นคำว่า character เป็นยังไงเล่นแล้วเป็นยังไง
อืม
มันต้องมีอารมณ์ที่ลึกกว่านั้นน่ะอ่าเช่นแบบแบบบทร้องไห้เนี่ยต้องฝึกนานไหมใครฝึกให้หรือว่ามีครูเพราะบางทีเขาไม่เขาไม่มีใครถามเขาอ่ะเขาไม่ได้ตอบบางทีเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
acting coach บอกอย่างเงี้ยล้างภาพอย่างเงี้ยมาตั้งสามวันเนี่ยกว่าจะได้ฉากนี้ฉากเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีใครถามเขานี่เขาไม่ตอบแต่ถ้าเราไปถามปุ๊บ มันก็จะเป็นโอ้โหส่วนที่ดีพอหนังสือเออเออเราส่งหนังสือพิมพ์ไปเขารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้ มันเล่น ปี๊ดปี๊ดอย่างนี้ที่แท้อ๋อมันต้องฝึกขนาดนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะ
อืม ค่ะก็โอเคค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณพี่กิ๊กมากนะคะที่
ขอบคุณ
ค่ะ
สละเวลาแล้วก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับพวกเรานะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเรามีดอกไม้สวยๆนะคะมอบให้พี่กิ๊กด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอมอบให้พี่กิ๊กในนามตัวแทนนักศึกษาม.กรุงเทพนะคะแล้วก็
อืมขอบคุณค่ะ
กระเช้าค่ะกระเช้า
โอ้โห
นิดๆหน่อยๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ที่มีหนังสือเพื่อจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเอ่อเล่มนี้จะเป็นเรื่องของกิจกรรมสื่อมวลชนที่ในนี้จะมีกิจกรรมทั้งหมดทั้งปีเป็นในนามของสถานี มันจะมีหลายๆแบบซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
ที่เป็นกิจกรรมของการตลาดที่เขาจัดขึ้น
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่เอ่อ หน่วยงานต่างๆขอมา
ค่ะ
อ่าไปร่วมงานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมประชาสัมพันธ์เราจะอยู่ในนี้
อ๋อ
เราใช้ว่าสื่อมวลชนสัมพันธ์เราก็จะมีเราช่องสามเราจะมีเทศกาลใหญ่ๆอยู่สี่เทศกาลที่เราจะไป
ค่ะ
เอ่อไป เยี่ยมเยียนนักข่าวอย่างเป็นทางการก็จะมีปีใหม่
ค่ะ
ตรุษจีนสงกรานต์และไหว้พระจันทร์
อื
ดังนั้นเราจะมีการ์ดถ้าเป็นวันเอ่อ
ม
วันเทศกาลพุทธศาสนาเราจะส่งการ์ดเราส่งอย่างนี้มาเป็นเวลายี่สิบปีแล้วที่จะเป็นการ์ด
อ๋อ
แต่ก่อนเป็นการ์ดส่งส่ง by hand ด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็น e-card เป็นอีเมลส่งไปให้นักข่าวอะค่ะลองศึกษาดูจากกิจกรรมเราจริงๆมีหลายรูปแบบถ้าถ้าจะศึกษาดูก็ไป
อื ม
search ดูได้นะคะแล้วก็ไปดูได้ตามใน หนังสือประวัติสถานีเล่มที่แล้วก็ได้นะคะอันนั้นจะมีการ ผู้จัดจะพูดไว้ถึงในเรื่องของหนังสือ การทำละคร
ค่ะ
พี่จะมีพี่แดงธัญญา มีคุณกอบสุขไม่แน่ใจ
ค่ะ
จะมีอยู่ สามสี่ คนที่เขาจะพูดในเรื่องของการนำ ซี จี เข้ามาใช้
อ
ในการทำละครว่าเป็นยังไงมีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นยังไง
ืม ค่ะ
ลอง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 เอาไป search ดู
ค่ะแล้วเออหนังสือเล่มนี้นี่อ่ามีขายทั่วไปไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ขายค่ะอันนี้จะส่งไปให้ตามมหาลัยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเหมือนกับครบรอบ สี่สิบสี่ปีช่องสามด้วยนะคะ
ใช่ใช่ แล้วก็พี่จะเขียนไว้ในเล่มที่สรุปละครเด่นปีที่แล้วลองดูในนี้ได้
ค่ะอ๋อเป็นรวบรวม
พี่จะจะเป็นคอลัมน์ที่พี่เขียนสรุปละครเด่นปีที่แล้วลองเอาเข้าไปดูแล้วก็เรื่องกิจกรรมประชาสัมพันธ์เพราะว่ามันเออเราเรา เราค่อนข้างที่จะจัดกิจกรรมกับสื่อมวลชนอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยถ้าไปดูในเล่มที่แล้วจะเห็นเยอะ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ย มันมีเอ่อของการตลาดเขาก็จัดเพราะว่าเขาจะต้องมีคนมีสปอนเซอร์แต่ตรง
ค่ะ
PR เราเนี่ยหาไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนเราเราเรามีไม่ได้เพราะมันติด
อ๋อ ค่ะ อืม
ติดเอ่อแบรนด์ของลูกค้าไม่ได้เราเพราะเราเพราะสื่อมวลชนบางเล่มเขาเขามันภาพนั้นไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะก็ถ้าอย่างนั้นนะคะพวกเราสามคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่กิ๊กมากนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก
ค่ะ
I left a note on my bedpost, so not to repeat yesterday's mistakes. What